สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับเจ้า Isuzu ครับสี่ประตูครับ ตัวนี้เปลี่ยนแนวเปลี่ยนสไตล์ครับ จากเดิมที่เป็นยีราฟแคะนะครับ ตัวนี้ก็แต่งล้อสิบแปดมาเรียบร้อยครับ อันนี้ทางเจ้าของครับ อ่าครูชายนะครับ เปลี่ยนแนวเปลี่ยนสไตล์ครับเป็นสไตล์ อ่าลองสไตล์ออฟโรดลองดูครับ แต่งในแนวยาง เอ ที ครับ เป็น บี เอฟ ครับ จัดเป็นชุดอัพช่วงล่างใหม่ทั้งเซ็ตนะครับ เป็นเจ้า Isuzu Highlander ครับตัวนี้ สี่ประตูครับ หนึ่งจุดเก้า ครับ ตัวนี้ตัวนี้อยู่ในปีประมาณปีสิบเก้านะครับตัวนี้ใหม่ๆเหมือนกันครับ ก่อนตัวล่าสุดฮะ จัดเป็นอัพช่วงล่างใหม่นะครับ เป็นโช้ค monotube สี่ต้นนะครับ จัดเป็นยกสองนิ้วนะครับจากเดิมนะครับจากเดิมนี่ standard ฮะ แต่งสไตล์แนวสไตล์ยีราฟแคะมานะครับแล้วก็ ทางครูชายเจ้าของครับเปลี่ยนแนวครับ เป็นชุดอัพช่วงล่างยกสองนิ้วนะครับ จัดเป็นโช้ค Profender ครับ นี่ฮะ เป็นโช้ค monotube ครับตัวนี้ อันนี้ปรับแปดได้ครับไอไอไอนี้ปรับปรับเลื่อนระดับได้ครับไม่ใช่ปรับแปดครับ อันนี้โช้คหน้านะครับ นี่โช้คหลัง แล้วก็หนึบหนึบหนึบแน่นแน่นก็สปริงออสซี่ครับ ตามสูตรอยู่แล้วครับ ปีกนกปรับองศาก็ใช้เป็นของยูนิคอนครับ นี่ฮะ เทพๆเลยครับ ด้านหลังก็ใช้เป็น ก้อนปรับนะครับ ล้อนี้ก็เลือกใช้เป็นของ Hamer ครับขอบสิบหกนะครับ หน้ากว้างก็ แปดจุดห้า นิ้วครับ ล้อนะฮะ หล่อๆเลยครับ Hamer ครับ รัดกับยาง บี เอฟ ครับนี่ฮะ บี เอฟ นี่ก็เป็นเบอร์ สองหกห้า เจ็ดห้า สิบหก นะครับ อืม เต็มมักนะครับ เอาให้สุดเลยครับเปลี่ยนแนวครับ เป็น เอ ที นะครับ ออเทเลนฮะ เปลี่ยนสไตล์จากดอกเดิมครับนี่ครับดอกเดิมฮะ ของเดิมนี่เป็นแต่งสไตล์ยีราฟแคะมานะครับ มาเปลี่ยนแนวเลยครับฉีกแหวกแนวเลยครับ ลำนี้ก็ของครูชายนะครับอ่า เป็นครูสอนขับรถใหญ่นะครับ ลำนี้ก็เอาไว้ใช้ เดินทางท่องเที่ยวฮะ พอดี มาอยุธยาครับ เดิมทีก็อยู่แถวรังสิตฮะ ครูชาย สอนขับรถใหญ่นะครับโรงเรียนสอนขับรถ วายไดนะครับนี่ฮะ ก็ ฝากกันไปด้วยนะครับสำหรับงาน สอนขับรถของครูชายครับ อยู่แถวรังสิตครับ เจ้าของรถ สี่ประตูลำนี้ครับ ก็เดี๋ยวอัพช่วงล่างเสร็จเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ดูกันอีกทีครับว่ามัน ดู สะใจประมาณไหนฮะ จากแนวเดิมแล้วก็ เปลี่ยนแนวมาเป็นสไตล์ครอสนะครับเป็นสไตล์ออฟโรดฮะ ลองดูครับ จะออกมาในประมาณไหนครับสี่ประตูนะฮะ แต่ดูแนวทางที่เราเคยแต่งไปก็สวยอยู่แล้วครับ สี่ประตูฮะตัวสูงซะด้วยฮะ ปีสิบเก้าครับตัวนี้ ฝากระโปรงนี่ก็แต่งมาอย่างงามเลยทีเดียวครับ ฝากระโปรงเคปล่าครับ ลำนี้ก็กะว่าจะใส่อุปกรณ์หลายอย่างเหมือนกันครับ เช่น roll bar หลังฮะบันไดข้างกันชนหน้ากันชนหลังลำนี้ รอดูความหล่อของระหว่างที่ช่วงที่ยกสองนิ้วก่อนครับว่ามันจะ อยู่ประมาณไหนนะครับ จะดูก่อนครับ ก็มี จัดยางใหม่ สี่เส้นแม็กสี่วงครับ อัพช่วงล่างเป็นโช้ค monotube ยกสองนิ้วนะครับของ Profender ครับปีกยกยูนิ ยูนิคอนครับ สปริงนี้ก็เลือกใช้เป็นของออสซี่ครับนุ่มๆเนิบๆกันอยู่แล้วฮะ ฝากกันไปด้วยนะครับ NK สี่คูณสี่ พระนครศรีอยุธยาครับ ศูนย์ แปด หก สาม สาม ห้า ห้า สอง ศูนย์ เก้า ครับ อยู่ริมถนนสายเอเชียนะครับของเรา ช่วงระหว่างขาเข้ากรุงเทพนะครับ ถนนหมายเลขหนึ่งครับ อยู่ขาเข้ากรุงเทพนะครับอยู่ซ้ายมือเลยครับ รอสักครู่ครับสี่ประตูลำนี้จะเปลี่ยนสไตล์ครับ รอชมนะครับ วันนี้ก็ ผู้ชายก็นั่งรอครับเดี๋ยวได้พูดคุยกันบางนิดหน่อยฮะ สวัสดีครับผู้ชายครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับตัวจริงเสียงจริงครับนี่ ผู้ชายนี่เดิมที สอนขับรถอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อยู่อยู่ที่ไหนฮะ
เป็นโรงเรียนสอนขับรถไวไดครับอยู่ถนนซ่อมสร้างรังสิตนะฮะจะสอนเกี่ยวกับอ่ารถบรรทุกนะครับทสองทสามนะเรียนที่โรงเรียนแล้วทำแบบขี่ได้เลยนะครับ
อ๋อ อืมน่าสนใจครับน่าสนใจครับ
ครับ
คือเป็นประเภทรถพ่วงรถใหญ่
ใช่ครับผม
อ่าอันนี้ก็การันตีใบขับขี่อยู่แล้ว
ก็เรียนจบเราก็พร้อมออกใบรับรองให้ไปถ่ายรูปทำใบขับขี่ได้เลย
อืมอืมครับครับพี่น้องก็สนใจนะครับเรื่องเกี่ยวกับใบขับขี่รถใหญ่หรืออ่าหัดสอนขับรถนะครับลำนี้อ่าของของพี่
ครับ
อ่าผู้ชายนะครับผู้ชายสอนขับรถนะฮะใช้ใช้เฟซเบอร์อะไรพี่ใช้เฟซอ่านามอะไรฮะ
ผู้ชาย อ่าเฟซเลยก็ครูชายสอนขับรถนะครับเข้าติดตามในเฟซได้เลยนะครับ
อ่าเบอร์โทรมีฝากไว้ไหมครับ
ครับอ่าเบอร์โทรนะครับศูนย์แปดสองนะครับ
ครับ
ห้าสามเก้า
ครับ
ห้าหกห้าหกครับ
ครับผม
ครับติดต่อครูชายได้เลยนะครับ
ผู้ชายนะครับนี่ครับสอนขับรถที่รังสิตนะครับรถใหญ่รถพ่วงรถ
ครับผม
หางลากยาวๆที่เราเห็นกันครับนี่สนใจติดต่อสอบถามกันได้เลยนะครับนะเดี๋ยวลำนี้ก็คิดยังไงครับเปลี่ยนแนวมาจากยีราฟซิ่งแล้วก็มา เป็นอ่ากึ่งอ่าสไตล์ cross off-road อะไรอย่างงี้ฮะ
ครับก็พอดีจากวัยรุ่นนะครับแต่ตอนนี้อายุเริ่มเยอะขึ้นก็อยากจะได้เอาไว้ใช้สอยในชีวิตจริงนะครับจะไปลุยๆเที่ยวท่องเที่ยวตามเขาอะไรเงี้ยครับ
<laughs> อืม อืมคือเที่ยวอุทยาน
ใช่ครับ
ไปหาหลวงพ่อไปหาหลวงพี่อะไรเงี้ยขึ้นเขา
ใช่ ใช่ครับ ไปหาเด็กชาวดอยอย่างเงี้ยครับ
อ่ะ <laughs> ว่ากันอย่างนั้นครับนี่ครับ
อ่าไปไปทำบุญนะทำบุญให้เด็กนักเรียนอะไรเงี้ยครับจะได้ไปได้นะครับ
อ่า ครับนี่ครับ ผู้ชายนะครับเสี่ยใหญ่ใจดีแถวรังสิตครับนี่โรงเรียนสอนขับรถอ่าวายไดนะครับอ่าติดต่อสอบถามกันได้นะครับโอ้รูปหล่อนิสัยดีครับนี่
ครับ
ขอบคุณมากครับผู้ชายครับอ่าครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
นี่ครับ เป็นเจ้าของ isuzu อ่าสี่ประตูลำนี้ครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับเปลี่ยนแนวฉีกแนวมาเป็นสไตล์ครอสออกท่องเที่ยวครับ อ่านี่ครับ จากสไตล์เดิมเป็นยีราฟซิ่งครับ เป็นเจ้า isuzu หนึ่งจุดเก้า ครับ ปีสิบเก้าด้วยฮะนี่ฮะ จัดเป็นชุดอัพช่วงล่างยกสองนิ้วนะครับรอสักครู่ครับได้เจอกันแน่ครับ อ่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามครับ